โฟกัสตั้งคำถามแทนคุณจอมขวัญก็ได้นะคะคุณโฟกัสคะ <laughs> ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นค่ะตั้งคำถามแทนเลยก็ได้ค่ะ
เอา เอ่อ ท่านสสชื่ออะไรนะคะ โทษนะคะ
ศิริกัญญาค่ะศิริกัญญาค่ะ
ศิริกัญญา คุณศิริกัญญาค่ะ ก็คือสมมติหนูถามพี่ว่าแบบ เออเนี่ยทำไมมีโครงการไหนสำเร็จบ้างนู่นนี่นั่น แต่เขาตอบเราไม่ได้ เขาตอบแค่ว่าเออเดี๋ยวมันดีเชื่อมั่นในรัฐบาลเถอะ เชื่อนู่นนี่นั่นเถอะอะไรเงี้ย คือแบบ แล้วเราสงสัยไม่ได้อะค่ะว่าทำไมมันทำแล้วมันได้อะไร เงินที่เราเสียไปเราได้ผลอะไรกลับมาบ้าง
อืม
สมมุติว่าเราเองเนี่ยจะไปขอกู้แบงก์อ่ะเราก็ต้องเล่าให้แบงก์ฟังว่าเราประสบความสำเร็จอะไรมาบ้างถูกไหมว่าแบบ
ค่ะ อือฮึ
เฮ้ยผลประกอบการเราดีนะเราขายของเก่งเรามีแผนที่ดีเราถึงจะเอาเงินกู้ก้อนใหม่จากแบงก์ได้อ่ะแต่นี่รัฐบาลกำลังจะมากู้ก้อนใหม่โดยที่ยังไม่ได้ขายของเลยว่าเฮ้ย ก้อนที่แล้วที่ที่ยืมไปเนี่ยแล้วยังใช้ยังไม่ได้ใช้เงินคืนเนี่ย สรุปแล้วมีอะไรสำเร็จบ้างเขาต้องมาบอกมาบอกประชาชนถูกไหมเขาต้องมาขายของกับ
อืม ใช่
คนสิเขาถึงจะขอเงินกู้ก้อนใหม่ไปได้ว่าเออเนี่ยแต่ว่าก้อนนั้นมันหมดไปแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำสิ่งดีๆที่เคยทำตอนหนึ่งล้านล้านเอ่อกับเอามาใช้กับห้าแสนล้านแต่ว่าเขากลับไม่พยายามเลยไม่พยายามที่จะเอ่อแม้แต่จะรายงานผลว่าเขาเอาไปทำอะไรบ้างก็ทำอย่างแบบ
อืม ใช่
เอ่อน้อยมากนะให้เราไปติดตามเองฉันต้องขุดข้อมูลแบบว่าอย่าง ยากลำบากทั้งที่
คือ คือ
ใช้คำว่าขุดเลยเหรอคะ
ไม่อย่างนั้นมันคงเป็นข้อมูลสาธารณะไปแล้วอะถ้ามันหาง่ายแต่ว่าเราก็ต้องใช้โอ้โหทุกวิถีทางเพื่อได้ข้อมูลมา
อือหือ อยากรู้เหมือนกันค่ะงบประมาณก้อนแรกที่เขาเอาไปใช้นี่เขาเอาไปใช้อะไรหมดเหรอคะ <laughs> อยากรู้ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ไม่เห็นถึงคนคนแบบว่าไม่เห็นทั่วถึงเลยอะค่ะ
ก็คือเรียกว่าเป็นคำถามปูปูพรม
ปูปูพรมปูพรมก่อนค่ะอยากรู้
ก็ ระเนระนาดเป็นคำถามระเนระนาด
ค่ะก็ขอบพระคุณสำหรับคำถามที่ปูมาให้ขนาดนี้นะคะก็คือถ้าหนึ่งล้านล้านที่ผ่านมาเนี่ยประมาณเกือบเกือบแปดแสนล้านบาทใช้ไปกับการเยียวยานะคะเพราะว่าตอนนี้เราเยียวยากันไปสาม
ค่ะ อืม
สามรอบแล้วถ้าเราจำได้ตั้งแต่เราไม่ทิ้งกันนะคะตระกูลเราต่างๆเราไม่ทิ้งกันเราชนะมสามสามเรารับกันนะคะก็สามรอบเนี่ยก็คือแปดแสนเข้าไปแล้วนะคะ
อือหือ
อีกสองแสนที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแผนงานสาธารณสุขนะคะก็จะมีการอนุมัติให้ซื้อพวก
อืม
อุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆปรับปรุงสถานพยาบาลให้เหมาะกับคนที่ผู้ป่วยที่เป็นโรคโควิดนะคะซื้อวัสดุอุปกรณ์หน้ากากอนามัยชุด พี พี อี ต่างๆนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจชุมชนนะที่เราเคยเห็นโครงการ โคกหนองนาหนึ่งตำบลหนึ่งเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรแปลงใหญ่ บี ซี จี โมเดลอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็จะเป็น ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม โครงการด้วยกันนะคะก็อนุมัติไปจนหมดสิ้นแต่ว่าถ้าเรามาดูการเบิกจ่ายเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างมากนะคะหนึ่งล้านล้านเนี่ยเบิกจ่ายไปถึงจะเบิกจ่ายไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เบิกจ่ายเข้าเป้าเนี่ยก็คือเรื่องการเยียวยาหรือว่าการโอนเงินตรงทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่ามันง่ายอ่ะมันก็คือโอนจากรัฐบาลเข้ากระเป๋าเงินประชาชนหรือว่าเข้าแอปเข้าบัญชีเข้าบัตรสวัสดิการคนจนนะคะมันก็เลยจะไปไปง่ายแต่ส่วนที่มันเบิกจ่ายล่าช้าแล้วมันมีความน่าเกลียดมีความมีความที่ทำให้เกิดความเสี่ยงกับชีวิตคนความเสี่ยงกับบุคลากรก็คือการเบิกจ่ายเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ
อือฮึ
อืม
เครื่องช่วยหายใจเนี่ยซึ่งเราก็รู้ว่าผู้ป่วยโควิดเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจรัฐบาลก็รู้ว่าต้องใช้ก็อนุมัติให้ซื้อไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าเครื่องแต่ว่าจนอนุมัติไปสักประมาณเอ่อไปปลายปีที่แล้วจนถึงวันนี้ถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังเบิกจ่ายไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ยหนึ่งวิธีการใช้เงินหนึ่งล้านล้านของเขานะคะเอ่ออุปกรณ์เนี่ยค่ะหน้ากากอนามัย
อืม
ชุด พี พี อี ต่างๆที่เราเห็นคุณหมอต้องมาขอเงินเรี่ยรายบริจาคว่าชุดขาดชุดไม่พอหน้ากากไม่พอเนี่ยก็ก็ขอเงินไปแล้วทั้งนั้นอนุมัติแล้วแต่ว่าก็เบิกจ่ายไม่ได้สักทีจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเบิกจ่ายเป็นศูนย์บาทอยู่เหมือนเดิม
เอาพูดตรงๆค่ะเงินเยียวยารัฐก็ไม่เคยได้เหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ไม่ได้เคยได้เนอะก็ไม่รู้ว่าเขาแบ่งแยกยังไงว่าใครใครได้หรือใครไม่ได้เนอะก็ประชาชนเหมือนกันภาษีก็เสียเหมือนกันทุกคนนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเออจริงๆก็มันเป็นเงินจำนวนเยอะมากๆแต่กันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารายละเอียดของแต่ละอย่างที่เขาเอาไปทำอย่างเช่นเอ่อไอ้โรงพยาบาลสนามนี่คือรวมอยู่ในนี้ด้วยปะคะ
ส่วนใหญ่โรงพยาบาลสนามเนี่ยจะเบิกจ่ายจากงบกลางค่ะ
และอยากทราบมาโครงการที่เขาบอกว่ามีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าโครงการมีโครงการไหนสำเร็จบ้างไหมคะ
ไม่น่าจะมีนะคะเพราะว่ามันก็จะมีการตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างแบบว่าสวยหรูว่าจะจ้างงาน
อื
สี่แสนตำแหน่งมี
ม
smart farmer ขึ้นมา ห้า ล้านรายมีแหล่งน้ำเพิ่มขึ้น เจ็ดพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
เงินที่ใช้ไปเราก็เห็นว่ามันเพิ่งใช้ไปได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะดังนั้นเนี่ยเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างสวยหรูมันก็มันก็คงไม่มีทางบรรลุเป้าหมายแล้วก็มันก็
โอ้
ดำเนินโครงการมาจะครบหนึ่งปีใช่ไหมคะแล้วก็โครงการมันต้องสิ้นสุดประมาณกันยาหกสี่แต่ว่าเบิกจ่ายไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราก็คงคาดหวังไม่ได้หรอกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นไปได้ตามเป้ามีโครงการหนึ่งที่เป็นช่วยอุดหนุนการจ้างงานก็คือเด็กจบใหม่ใช่ไหมคะถ้าบริษัทห้างร้านต่างๆอยากจ้างเด็กจบใหม่เนี่ยก็คือรัฐบาลจะออกให้ครึ่งหนึ่งแล้วก็บริษัทออกครึ่งหนึ่งเรียกโครงการชื่อเล่นของมันชื่อว่า Co-payment ตั้งงบไว้ประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบอกว่าโครงการนี้จะช่วยจ้างงานให้เด็กจบใหม่ สองแสนหกหมื่น อัตราโหซึ่งเราว่าถ้าเกิดทำได้จริงเนี่ยโหก็คือไม่ต้องมีปัญหาแล้วเด็กที่เพิ่งเรียนจบปริญญาตรีหรือว่าปวสมาใหม่ๆเนี่ยต้องมีงานทำทุกคนแน่นอนแต่ปรากฏ
อืม
อืม
ว่าดำเนินโครงการมาจนถึงพฤษภาคมเนี่ยมี คนที่ ได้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 ถูกจ้างเนี่ยแค่ สองหมื่น รายซึ่งไปได้แค่
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองถ้าเกิดเราดูการอัตราการว่างงานเนี่ยของของประเทศไทยอ่ะคนที่ตกงานมากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กจบใหม่นี่แหละค่ะที่ที่จะว่างงานมากกว่ากลุ่มอื่นๆแต่ว่าเราก็พลาดโอกาสที่จะช่วยพวกเขาไปซะแล้ว
อืม
เอา vaccine อันนี้ก่อนก็ได้เอา vaccine ที่เขาจะเอามาให้ฉีดเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ฉีดครบทั้งประเทศคะ
วันนี้ก็มีนายกก็เหมือนออกมาโม้ว่าเราฉีดเป็นอันดับห้าของอาเซียนซึ่งก็ไม่ได้ดูดีแต่พอไปดูตัวเลขจริง
เออ ใช้ใช้ใช้คำว่านายกพูดว่าดีไหมคะ
อ๋อ ขอถอนค่ะนายกพูดว่า
<laughs> ดิฉันกระเซ้าเล่น
นายกกล่าวว่านะคะเราเป็นอันดับห้าของอาเซียนนะคะจากตอนที่ฉีดได้แต่ในความเป็นจริงพอไปดูตัวเลขจริงแล้วเราเป็นอันดับแปด ขนาดกัมพูชายังแซงเราไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะเราก็กังวลอยู่แล้วก็อย่างเนี้ยค่ะ
อืม
บอกว่าบอกให้เราฉีดก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้บอกข้อมูลให้เราทั้งหมดอย่างซีโนแวคเนี่ยฉีดให้ตายมันก็ไม่เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะคะมันไม่กันหมู่มันกันตายอย่างเดียวด้วยซ้ำไปเราก็เลยแต่ว่าถ้ามันมีอะไรให้ฉีดดิฉันก็ฉีดก่อนตอนนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับ บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ แล้วก็นี่ค่ะก็ยังให้คนที่บ้านไปฉีดให้คุณแม่ไปฉีดอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ดิฉันสามารถกลับบ้านได้อย่างสบายใจอ่ะ ว่าว่าถ้าเกิดดิฉันเอาไปติดแม่เนี่ย
คือปะ อืม
ก็แม่จะยังไม่ไม่ไม่ต้องป่วยหนักแล้วก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต เพราะว่าเรายังติดเรายังแพร่เชื้อได้อยู่มันไม่กันติด มันกันตายอย่างเดียว
อืม
เอ่อ vaccine แล้วตอนนี้คือปะอ่าคนไทยฉีดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะของของหมายถึงรวมทั้งคนในประเทศแล้วฉีดไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
เปอร์เซ็นต์ยังเป็นเลขตัวเดียวอยู่นะคะเออแต่เดี๋ยวคือมันมันมีทั้งเป็นตัวเลขแบบรวมคืออย่างนี้ค่ะ แต่ละแต่ละยี่ห้อ <laughs> ฉีดเข็มแรกกี่เปอร์เซ็นต์อ่าฉีดสองเข็มกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ
เออมันแบ่งยี่ห้อด้วยนะ <laughs> แต่ว่า
อ๋อแล้วแล้วแล้วตอนนี้คือมันมีมากี่มันเข้ามาทั้งหมดกี่โดสแล้วคะทั้งไอ้ยี่ห้อที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
ตัว อืม
หกล้าน
เชิญคุณศิริกัญ
ล้านกว่าโดสค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้ส่วนใหญ่มันยังเป็นซีโนแวคถูกไหมคะส่วนใหญ่เป็นซีโนแวค
อืม
ใช่
แล้วก็ที่ช่วงวันสองวันนี้ที่มีปัญหาในการโต้เถียงกันแล้วก็ตั้งคำถามกันก็คือแอสตราเซเนกาว่าตกลงแล้วจะเข้ามาเพียงพอไหมเข้ามาทันไหมอ่าไม่งั้นเข็มแรกจะฉีดไหมหรือ
ใช
ฉีดเข็ม่แรกไปแล้วเข็มสองมาทันไหมคือมันงึกงักแบบนี้ด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเข้ามาเท่าไหร่แต่ปัญหาที่สำคัญที่สุดอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องการจัดการกระจาย vaccine
อืม
เรายังไม่เรายังไม่ได้แบบว่าอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ
อืม
มี vaccine เข้ามาเป็นหลักล้านแล้วก็ฉีดพร้อมๆกัน
อืม
คราวละมากๆเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ยัง กระจุ๋มกระจิ๋มอ่ะเรียกได้ว่าค่อยๆทยอยเข้ามาทีละ สองแสน บ้าง ห้าแสน บ้างนะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยฉีดทั้งๆที่ยังมีน้อยอยู่เนี่ยมันควรจะต้องฉีดได้เร็วกว่านี้เราควรจะต้องฉีดเสร็จไปตั้งแต่เดือน เมษาไม่ถึงมาพฤษภาด้วยซ้ำไปแต่ว่าเราก็ค่อยๆทยอยแล้วก็เกิดอาการว่าฉีดเข็มแรกไปแล้วไม่มีเข็มสองให้ฉีดอีกนะคะก็มันก็เป็นความน่ากังวลอยู่เหมือนกันว่าแล้วเวลาที่มันมาทีละหกล้านสิบล้านเนี่ยเราจะรับมือกับมันไหวไหมนะคะเท่าที่ดูจากแผนนะคะยี่ห้ออื่นๆจะมาเมื่อไหร่ก็น่าจะมาสักประมาณไตรมาส ไตรมาสสามไตรมาสสี่ค่ะประมาณเดือนกันยาหรือว่าถึงเดือนตุลาเนี่ยเราก็จะเห็น ยี่ห้ออื่นๆบ้างอย่างเช่นจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไฟเซอร์ก็จะมาเพิ่มแต่ว่าเขาก็ไม่เคยเขาก็ไม่เคยสัญญาสัญญาอะไรกับเราขนาดนั้นเขาแค่บอกว่านั่นคือ เป้าหมายว่าอยากที่จะหามาให้แต่ไม่รู้จะหามาได้หรือเปล่า